เมียท้องทิพย์ช็อกผัวขอเลิกกลางวงสัมภาษณ์ จากกรณีดราม่าน้องเตยท้องทิพย์กุเรื่องว่าตั้งท้องลูกแฝดนั้นได้อ้างว่าโรงพยาบาลที่จังหวัดสุพรรณบุรีทำคลอดแล้วศพเด็กหายจนต่อมาเตยและสามีได้ออกมาขอโทษสังคมโดยยืนยันว่าท้องจริงแต่แท้งเพราะมีเซ็กกับแฟนตอนอายุครรภ์5 เดือนวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมานางสาวกรกนกได้เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาที่สภ.เมืองสุพรรณบุรีโดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหา2ข้อหาได้แก่แจ้งความเท็จและแจ้งข้อความอันเป็นเท็จแก่เจ้าพนักงานซึ่งนางสาวกรกนกยอมรับทุกข้อกล่าวหาโดยนางสาวกรกนกระบุว่าสามีไม่มีส่วนรู้เห็นที่ทำแบบนี้ไม่ได้ปรึกษาใครผ้าขนหนูห่อเด็กก็เตรียมไว้เองเนื่องจากตั้งครรภ์จริงแต่เด็กหลุดเพราะมีเพศสัมพันธ์จนแท้งส่วนเหตุที่ต้องโกหกเพราะกลัวสามีผิดหวังเนื่องจากอยากมีลูกมากและตั้งความหวังไว้เยอะก่อนหน้านี้มีความคิดที่จะสารภาพแต่มีความกังวลใจอยู่บ้างที่ผ่านมาก็รู้ตัวมาตลอดว่าตนเองผิดขณะที่นายนัทสามีของนางกรกนกที่ผ่านมารู้สึกเสียใจที่ถูกเมียสร้างเรื่องหลอกลวงแม้จะทำด้วยความรักแต่ก็ยังไม่เข้าใจมันวนเวียนในหัวตลอดเวลาตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจว่าเมียเคยท้องจริงหรือไม่ความสัมพันธ์ก็คงต้องถอยห่างเพราะเป็นเรื่องหนักมากจริงๆทางครอบครัวเช่นแม่ก็ไม่เอาแล้วด้วยถ้าเขาบอกตรงๆตั้งแต่แรกก็คงไม่โกรธแต่ตอนนี้เสียความรู้สึกไปแล้วขอเวลาอีก 1-2 วันเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวก่อนจะแยกย้ายกันไป